อัปเดตปืนใหญ่ก่อนดวลสปอร์ติ้งลิสบอนยูโรปาลีก สโมสรอาร์เซนอลทีมจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หวังว่าอาการบาดเจ็บที่ขาหนีบของเลอันโดร ทรอสซาร์กองหน้าตัวเก่งของทีมจะไม่ร้ายแรง หลังได้รับบาดเจ็บในเกมที่ปืนใหญ่ชนะบอร์นมัธ 3-2 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ทั้งนี้ทรอสซาร์รีบแจ้งให้สต๊าฟฟ์โค้ชทราบทันทีว่าเขามีปัญหาในช่วงครึ่งแรก และถูกเปลี่ยนออกหลังจากผ่านไปเพียง 22 นาที โดยตัวเขาได้รับบาดเจ็บที่ขาหนีบ2ครั้งตั้งแต่อยู่กับไบรตัน และดูเหมือนว่าเขาจะกังวลกับความเสี่ยงที่เกิดขึ้น ด้านมิเกล อาร์เตต้ากำลังต้องปวดหัวกับการจัดทัพไปยังโปรตุเกสในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายคืนวันพฤหัสบดีนี้ ที่จะบุกไปเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนที่จะไม่สามารถใช้งานกาเบรียลเชซุสที่ยังไม่พร้อมกลับมาลงสนาม โมฮาเหม็ดเอลเนนี่ที่พักหลังผ่าตัด เอ็ดดี้ เอ็นเคเทียก็ยังบาดเจ็บข้อเท้ารอเช็คความฟิต รวมถึงเลอันโดร ทรอสซาร์ที่มาบาดเจ็บช่วงนี้อีก สำหรับการแข่งขันยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ 16 ทีมสุดท้าย สปอร์ติ้งลิสบอนจะพบอาร์เซนอลคืนวันพฤหัสบดีที่ 9 มีนาคมนี้เวลา 0:45 น.ตามเวลาประเทศไทย